สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉัน วิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ เกษตรกรร้อยเอ็ดชื่นมื่นกระทรวงเกษตร Kick Off มอบโฉนดเพื่อการเกษตร เพื่อสร้างรายได้และสร้างอาชีพ เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9 นาฬิกานายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการ Kick Off มอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกรชาวร้อยเอ็ดโดยมีผู้บริหารในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอโพนทองและพี่น้องเกษตรกรเข้าร่วมที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 36 ตำบลหนองใหญ่ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำโดยร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายการให้ประชาชนใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์ที่จะพิจารณาเอกสารสิทธิการใช้ประโยชน์ให้เป็นโฉนด เพื่อให้สามารถนำไปต่อยอดให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้และนำมาพัฒนาที่ดินเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในระยะยาว รวมถึงเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้และสร้างความมั่นคงในชีวิตให้แก่พี่น้องเกษตรกรชาวไทย ทั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้มีพระราชกฤษฎีกากำหนดให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดินทั้งหมดประมาณ 1,037,828 ไร่ เป็นพื้นที่เขตดำเนินการปฏิรูปที่ดินเนื้อที่ประมาณ 326,553 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ 15 อำเภอรวม 31 โครงการประมาณ 667,762 ไร่ ซึ่งในปี 2567 ได้มีแผนดำเนินการ แปลงเนื้อที่ปรับปรุงแก้ไขเอกสารสิทธิ์สปก. 4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรมอบให้แก่เกษตรกรจำนวน 217 ราย 275 แปลงเนื้อที่ประมาณ 2,578 ไร่
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
ครับชุดแรกเรียบร้อยครับ
ค่ะชุดที่สองค่ะ ลำดับ
ารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆนำมาซึ่งอาชีพและรายได้ที่ยั่งยืนต่อไป
มวลชนทุกสำนักนะครับ ที่วันนี้ให้เกียรติและให้โอกาสในการนำเสนอ สิ่ง
หนึ่ง สอง สาม
แล้วก็ชุดที่9ลุกเลยนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาถึงลำดับที่100นะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะเป็นชุดที่5นะคะลำดับที่41ถึงลำดับที่50ค่ะ ความสวยงามค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งครับผม
ต่อกันที่101ประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 วันนี้เมื่อเวลา 13:30 น.ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดอาคาร 2 ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดนายนพดลจอมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 1/2567 โดยมีนางวนิดาสมานมิตรพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม การประชุมครั้งนี้เพื่อให้คณะอนุกรรมการรับทราบการดำเนินงานด้านคนพิการการขับเคลื่อนงานด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการระดับจังหวัดและพิจารณาอนุมัติโครงการจัดบริการผู้ช่วยคนพิการจังหวัดร้อยเอ็ดรวมถึงพิจารณาอนุมัติแผนงานหรือโครงการที่ขอรับการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อให้ผู้พิการได้นำเงินไปประกอบอาชีพและส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพให้มีรายได้เพียงพอแก่การเลี้ยงชีพต่อไป ปิดท้ายข่าววันนี้ที่ร้อยเอ็ดเสวนาเทคนิคกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างการบริหารสัญญาและการตรวจรับพัสดุ วันนี้เมื่อเวลา 9 นาฬิกานายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเบิกจ่ายเงินงบประมาณจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 กิจกรรมเสวนาในประเด็นเทคนิคกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างการบริหารสัญญาและการตรวจรับพัสดุณห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีคลังจังหวัดร้อยเอ็ดผู้อำนวยการสำนักงานปปช.จังหวัดร้อยเอ็ดผู้แทนสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดร้อยเอ็ดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการเบิกจ่ายเข้าร่วมสัมมนา โดยคณะรัฐมนตรีได้กำหนดเป้าหมายการเบิกจ่ายเงินงบประมาณประจำปีเพื่อให้การใช้จ่ายเงินส่วนราชการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพอันจะส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนได้ให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านพัสดุและผู้เกี่ยวข้องของส่วนราชการในจังหวัดร้อยเอ็ดนำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคนิคกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างการบริหารสัญญาและการตรวจรับพัสดุไปใช้ในการปฏิบัติงานให้เกิดความถูกต้องทำได้มีประสิทธิภาพและสามารถตรวจรับได้จะช่วยให้ผู้เข้าร่วมการเสวนามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคนิคกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างการบริหารสัญญาและการตรวจรับพัสดุเพิ่มขึ้นการดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องและผลการเบิกจ่ายเป็นไปตามเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนด ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดและเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดขอเชิญเที่ยวงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี 2567 พบกับพิธีเปิดงานยิ่งใหญ่อลังการชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดสนุกสนานกับรำวงย้อนยุคคนร้อยเอ็ดเฮ็ดหยังก็ม่วนการแสดงมหกรรมดนตรีโหวตเมืองร้อยเอ็ดชมการเดินแบบผ้าไทยสืบสานตำนานศิลป์ผ้าถิ่นไทยร้อยเอ็ดและร่วมให้กำลังใจกับการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one นอกจากนี้ท่านจะได้พบกับศิลปินเครือข่ายหมอลำมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมสู่สากลเลือกซื้อสินค้าโอท็อปจาก 4 ภูมิภาคทุกวันและชมคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังทุกคืนลุ้นสลากกาชาดการกุศลรางวัลใหญ่รถ Isuzu Mu X และกระบะ Isuzu D-Max พร้อมรางวัลอื่นๆมากมาย เที่ยวเพลินได้บุญต้องเที่ยวงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด 26 มกราคมถึง 4 กุมภาพันธ์นี้ที่ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดสอบถามเพิ่มเติมโทร 063 903 7582